สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> คลอดน้องมาแล้ว ยุงหลายหลาย คลอดง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟัง เกือบออกคารถ มื้อสิคลอดเนาะ เจ็บท้องอยู่ ยามมื้อเช้าเจ็บท้องอยู่ดอก เจ็บหุ่มๆอยู่หน่อยๆแต่ก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ไปเฮ็ดงาน นั่งเฮ็ดงานอยู่ก็เจ็บอยู่ เจ็บอยู่บัดนี้ บัดพอพักเที่ยงมากินข้าวเที่ยงมันเจ็บแรงขึ้นก็เลยบ่ไปเฮ็ดงานก็เลยไปครึ่งมื้อแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อบ่ายบ่ไป แฟนเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดงาน ก็เลยนอนอยู่ห้องผู้เดียว เก็บข้าวเก็บข้าวเด้พี่น้องบ่ายบ่ายมา นอนเจ็บอยู่ผู้เดียว บัดนี้ แฟนก็เที่ยวโทรมาถามเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดอยู่ คันอันนั้นเพิ่นก็สิ พร้อมมาเลยนะพี่น้อง แต่ว่าก็ แฟนเพิ่นคุมไปโรงบาลตั้งแต่ตอนเที่ยงมากินข้าวพู้นแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่อยากไปนอนเจ็บอยู่โรงบาลเนาะก็รู้อยู่ว่ามันสิบ่ทันออกง่ายหั้นนะ ก็เลยนอนเจ็บอยู่ห้อง ท่าแฟนเลิก5 โมงเพิ่นก็เที่ยวโทรมาถามเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด5 โมงเพิ่นก็เลยเลิกงานมาบ่ไหวบัดนี้เจ็บแรงพี่น้อง เจ็บคักเจ็บแหน่เจ็บบ่ไหวแล้วนะ บัดนี้ คนอยู่ข้างห้องเพิ่นมีรถ ใหญ่เนาะรถกระบะ เพิ่นก็ ถามแฟนคือกันว่าเป็นจั่งใดเป็นตาคลอดบ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็บ่เฮ็ดโอมื้อนั้นเพิ่นก็เลิกงานมา5 โมงครึ่ง แฟนเลิกมา5 โมง แฟนก็ฟ้าวไปอาบน้ำไปหยัง บัดนี้คนอยู่ข้างห้องเพิ่นก็เลิกมา5 โมงครึ่งเพิ่นก็ฟ้าวไปอาบน้ำฟ้าวเอารถออกมา ไปโรงบาลพี่น้องเอ้ยเจ็บแรงเจ็บ คักเจ็บแหน่เจ็บสิบ่ไหวสิอยากเบ่ง ไปฮอดครึ่งทางน้ำแตกออก น้ำคร่ำแตกแต่ครึ่งทางพี่น้องน้ำแตกบ่ทันโดนอยากเบ่งแรงบัดนี้อยากเบ่งคักอยากเบ่งแหน่ โอ้ยย้านไปบ่ฮอดโรงบาล ไปฮอดจบเจือพี่น้องเอ้ย ไปฮอดโรงบาล6 โมง 5 นาที คลอดเพิ่น6 โมง 10 นาที เกือบออกคารถเกือบไปบ่ฮอด ออกก็ออกง่ายง่าย ออกก็ออกง่าย พู้น พู้น พู้นพู้นน่ะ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  ผู้น้อยๆหนึ่งดอกนี่ อืมๆๆๆๆๆ อืมๆๆๆ ยามมื้อวันจั่งสินอนคักดอก ยามมื้อคืนกวนเดะบาดนี้ ยามมื้อคืนบ่นอนเดะบาดนี้ <laughs> ยามมื้อคืนบ่นอนเดะบาดนี้ ร้อนพี่น้องเอ้ยบ่มีหม้องสิอยู่ร้อนแรง ห้องก็น้อยน้อย ไปฮอดโรงบาล เขาเอารถเข็นมาเข็นเนาะพี่น้อง รถเข็นเป็นรถเข็นนอนหั้นนะ นอนเขาเอาขึ้นไปห้องคลอด บ่ได้ลงฮอดรถเข็นพี่น้องเอ้ย ไปฮอดห้องคลอดแล้ว เขามาวัดเบิ่งช่องคลอด หัวมันออกมาแล้ว เขาว่าคลอดคานี้แหละว่าซั้น คลอดคารถ เข็นขึ้นไปแล้วพี่น้องบ่ได้ไปขึ้นฮอดขาหยั่งขาเยิงอิหยัง คลอดคารถเข็น คาเสื้อผ้าชุดใส่ไปนั่นล่ะ บ่ได้เปลี่ยนฮอดเสื้อผ้าบ่ได้เปลี่ยนฮอดหยัง บ่ได้ทำความสะอาดอิหยังเลย <laughs> ขึ้นไปฮอดห้องคลอด หมอพร้อมเลย หมอเตรียมตัวมาคลอดเลย เบ่ง3-4เทื่อพี่น้อง หมอก็ออกมาเลย คลอดง่ายคลอดดายยังว่าเกือบออกอยู่ข้างทาง โอ้ เฮ็ดงานจนมื้อออก เฮ็ดงานจนมื้อออกพี่น้องเอ้ย หมอก็คลอดง่ายดอกแนวว่าหมอผู้น้อยเนาะออกมาได้ 2 โล 7 ขีด 2 โล 7หมอก็เลยออกง่าย บ่สมกิน แม่กินว่าซั้น บ่สมเพิ่นกินเบิ่งสิให้เบิ่งหน้าพี่น้อง สิให้เบิ่งหน้าเพิ่น หน้าเพิ่น นอนยามมื้อวันจั่งสินอนดีแรง ยามมื้อคืน บ่ได้นอน ปลุกกินนมก็บ่กิน ยามมื้อวัน คานอน คักแน่วะ ออกก็ออกง่ายง่ายบ่ได้เจ็บได้ปวด แผลเผลอออกมาก็บ่เจ็บเลยพี่น้องเอ้ย นอนอยู่โรงบาล มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกับ2คืน ออกวันที่16วันพฤหัสที่16 6 โมงแลง ออกโรงบาลวันอาทิตย์ยามมื้อแลง ทุ่มหนึ่ง ได้อยู่แค่นั้นแหละโรงบาลพี่น้อง เสียค่าโรงบาล 9,000 อิหยังคือเสียแพงแท้บุยังวะ โรงบาลรัฐบาลเดะ เสียค่าโรงบาล 9,000 พี่น้อง ขนาดอัน อยู่โรงบาลมื้อเดียวหนึ่ง มื้อเดียวตั่วเนาะ วันอาทิตย์ยามมื้อแลงก็ออกมา ก็ส่ำมื้อเดียว คลอดเพิ่นง่ายอยู่ดอก แล้วก็เลี้ยงง่ายบ่ยาก บ่ไห้บ่ขี้ไห้ ผู้ใดก็ว่ามาเลี้ยงง่ายแท้ เลี้ยงง่ายแท้ว่าซั้น เพิ่นบ่ขี้ไห้ปานใด ไห้อยู่แต่ว่าก็บ่ไห้ดู๋แหมพี่น้อง ยามมื้อวันจั่งซี้ปลุกกินนมก็บ่ลุก ยามมื้อคืนนี่โอ๊ย บ่ได้หลับได้นอน นี่ก็ได้จักมื้อแล้ว ได้ 7 8 9 10 10 กว่ามื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง คายากเนาะลูกน้อย จักยากอิหยัง ตื่นขึ้นมาก็มีแนวเฮ็ดโลดแหม ก็เลยยากเลยบ่มีเวลาสิมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มีลูกน้อยก็ดาย แต่เพิ่นก็บ่ยากดอก เพิ่นก็บ่ยาก เพิ่นชื่อน้องนาวาพี่น้อง ชื่อเล่นชื่อน้องนาวา ชื่ออีหลีชื่อเด็กหญิงอโรชา เด็กหญิงอโรชา ชื่อเล่นชื่อน้องนาวา เป็นกำลังใจให้น้องนาวาแหน่เด้อจ้า ถ้าได้เห็นคลิปแล้วก็ได้ ห้องก็คือจั่งเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ร้อนแรง ร้อน ยามมื้อวันก็บ่เป็นตาอยู่ ยุงก็หลาย บ่มีหม้องสิอยู่สิเซา ร้อนอ้าว ลางเทื่อเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่หมอก็ได้น้อยน้อย อิโตนชาติ บ่มีหม้องไป บ่คือบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพเนาะ ห้องก็ห้องน้อยน้อย ยุงก็หลาย หมอก็บ่มีหม้องสิอยู่คือกัน <laughs> ยุง เหงื่อหมอก็แตกกระแตนอยู่ปานผู้ใหญ่ แม่นแท้ฝนตกรินนะพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี้ ยุงหลายหลาย ได้กางมุ้งอยู่สองแม่ลูก คันบ่กางมุ้งก็อยู่บ่ได้ ยุงกัดหมอ กัดแม่พร้อมล่ะวะ แม่ก็บ่รู้จักความสิอยู่ ยุงกัดหลายก็ได้ ได้ลงทุนซื้อไม้ช็อตยุงมาช็อต จุดยากันยุงบ่ได้เนาะ ย้านหมอแพ้ควัน หมอยังน้อยอยู่ มาอัปเดตให้พี่น้องฟังพี่น้องเอ้ย อาการคลอด คลอดง่ายหลาย เจ็บมื้อเดียว เจ็บมื้อเดียว เจ็บ ยามมื้อเช้าก็เจ็บอยู่หั้นบ่แรง เจ็บภาคบ่ายแรงแหน่ แรงเติบ เจ็บภาคบ่ายๆ เจ็บเข้า เจ็บเข้า จนฮอด 5 โมง 6 โมง จนออกพู้นล่ะ หมอก็ออกง่าย เทิงออกง่าย เทิงถือว่าบ่เจ็บปานใดซะไป เจ็บได้ เจ็บอยู่ก็ทนได้นะ พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องนาวาได้เด้อจ้า น้องนาวาออกมาแล้ว เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย นอนดีแฮง นอนดีคัก นี่ล่ะห้องก็คือจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า